ช่วงนี้นะคะจะพาไปดูภารกิจของแม่ทัพภาคที่4นะคะที่ลงพื้นที่มาที่จังหวัดสงขลาค่ะ โดยแม่ทัพภาคที่4ค่ะลงพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะพบปะสมาชิกเครือข่ายเฝ้าระวังภาคประชาชน วิทยุเครื่องแดงส่งเสริมความมั่นคงในเขตพื้นที่เศรษฐกิจยกระดับชีวิตของชาวหาดใหญ่ค่ะ ที่มูลนิธิมิตรภาพสามัคคีท่องเชียร์เสียงตึงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะพลโทไพศาลโนสังแม่ทัพภาคที่4ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคเสค่ะเป็นประธานในกิจกรรมพบปะเครือข่ายเฝ้าระวังภาคประชาชนวิทยุเครื่องแดงเพื่อความมั่นคงพร้อมด้วยพลตรีปกรณ์จันทรโชตาผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่2รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสงขลาประธานศูนย์วิทยุเครื่องแดงเพื่อความมั่นคงนายอำเภอหาดใหญ่หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ประชาชนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมค่ะการพบปะเครือข่ายเฝ้าระวังภาคประชาชนในวันนี้นะคะก็มีวัตถุประสงค์เพื่อเปิดพื้นที่ให้ส่วนราชการภาคเอกชนได้พัฒนาสัมพันธ์สร้างขวัญและกำลังใจให้กับสมาชิกวิทยุเครื่องแดงเพื่อความมั่นคงซึ่งก็เป็นเครือข่ายเฝ้าระวังภาคประชาชนที่มีจิตอาสาในการเฝ้าระวังการก่อเหตุร้ายในพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ
พลโทไพศาล นูสังแม่ทัพภาคที่4ก็ได้เปิดเผยค่ะว่ากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคเสส่วนนาได้เห็นถึงภัยคุกคามจากสถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เลยได้จัดตั้งเครือข่ายเฝ้าระวังภาคประชาชนภายใต้ชื่อศูนย์มณโฑโดยคัดเลือกบุคคลที่มีจิตอาสาเข้ามาช่วยกันเฝ้าระวังป้องกันเหตุร้ายในพื้นที่สำคัญรวมถึงการสนับสนุนของเจ้าหน้าที่ของรัฐค่ะโดยการมอบวิทยุเครื่องแดงซึ่งมีระบบที่ใช้ในงานง่ายรวดเร็วแล้วก็แม่นยำนะคะแล้วก็สามารถติดต่อสื่อสารได้ตลอด24 ชั่วโมงเพื่อดูแลความปลอดภัยแล้วก็ในชีวิตทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่นั่นเองค่ะลองฟังเสียงท่านแม่ทัพค่ะ
ห่วงใยว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ปรากฏข่าว ตามที่เรารับทราบกันอยู่แล้วว่าฝ่ายตรงข้ามคือกระบวนการก่อความไม่สงบเนี่ยต้องการไปก่อเหตุในพื้นที่เมืองเศรษฐกิจซึ่งการก่อเหตุเมืองเศรษฐกิจเนี่ยก็กระทบต่อเรื่องของการท่องเที่ยว การท่องเที่ยวกระทบก็เรื่องของรายได้ที่เข้ามาสู่ประเทศไทยเราต่างๆเนี่ยผมเองก็เลยมาย้ำเรื่องของมาตรการรักษาความปลอดภัยเมืองเศรษฐกิจ ทบทวนมาตรการในการรักษาความปลอดภัยเรื่องของการ สังเกต และก็การรายงานนะครับ แล้วก็คงไม่ใช่แค่เมือง หาดใหญ่สงขลาอย่างเดียวก็พื้นที่อื่นๆด้วยที่ก็จะไปขับเคลื่อนให้แต่ละจังหวัดนะครับในการมาตรการรักษาความปลอดภัยเมืองเศรษฐกิจและตั้งเครือข่ายเฝ้าระวังเหมือนให้เป็นตัวอย่างถูกใช้ของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเป็นตัวอย่างในการจัดตั้งเครือข่ายเฝ้าระวังป้องกันการก่อเหตุครับ